ครับก็สวัสดีครับนี่นะครับ ทำไมถึงพูดเรื่องของการที่ข้าวต้องโดนแดดนะครับนี่เห็นไหมพอโดนแดดนิดเดียวนะครับเขาก็จะเหลืองครับอย่างนี้เรียกว่าต้นข้าวจะเริ่มแข็งแรงนะครับ อ่านี่ครับที่เรามาปักดำ อ่าเพิ่มเติมเข้าไว้นะครับ นี่นะครับ อ่าแต่ตอนที่มีแต่เมฆฝนมันจะเขียวๆไม่โตนะครับ ไม่เหมือนกับต้นข้าวที่ไม่แข็งแรงนะครับ อพอเราพอมันโดนแดดวันนี้ก็แดดดีนะครับใช้ได้เลยครับ ข้างล่างก็ใช้ได้เดี๋ยวจะลงไปนะครับแต่ว่าก่อนที่จะลงไปก็ต้องทำงานกันก่อนครับเพราะว่าเราเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราก็มาเพิ่มเติมอาหารเสริมเขาหน่อยครับ กับปุ๋ยยูเรียนะครับ ที่เราจะให้กับเขานะครับ กับต้นข้าวอ่านี่นะครับการที่เราจะทำกันครับไปครับเดี๋ยวจะหว่านให้ดูนะครับไปครับ ครับไปหว่านปุ๋ยเพิ่มอาหารเสริมกันหน่อยครับ ข้าวเจ้าเบิดทั้งทั้งนี่ ข้าวเจ้าเบิด แม่น โอ้ มัน ไปใส่สามแล้วมันบ่ติดถึงได้ยังนี่ สามแล้วมันนั่นตายลงคือเก่า สิบก็มัดนี่ละ สิบก็มัด สิบมัด ก็ที่สามที่สามรอบก้อนน่ะแปดมัด มันตายน้ำมันบ่ลง น้ำมันท่วมมันน้ำบ่ลงเป้งออกมันก็บ่ล้มลง ก็เลยเป็น อันนี้ แต่ว่าสิทาซุ่มนี่กล้าแข็งบ่จังสิใส่มันซั่นนี่ยันนี่ โอ้ ได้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  เอาครับเดี๋ยว งานต่อไปก็ คงไม่ต้องดูนะครับดูประมาณนี้หว่านเสร็จค่อยว่ากันอีกทีครับไปครับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับกับการหว่านนะครับนะ รอบนี้มันเป็นเพียงแค่รอบของการที่จะเร่งรากเฉยๆนะครับยังไม่ใช่รอบที่จะเอาอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าการ ที่มาปักดำมันก็มีหญ้ามีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งซึ่งก็ต้องดูก่อนว่า อ พอเร่งแล้วเนี่ยมันท่วมหญ้าขึ้นมาไหมนะครับ แล้วก็ จะได้ตัดเยอะตัดน้อยแค่ไหนนะครับในการที่ ถึงเวลาจะตัดเพราะว่าหญ้ามันก็เยอะแยะมากมายครับตอนที่เราปักดำเราก็ถอนหญ้าขึ้นด้วยแต่ว่ามันก็ไม่หมดนะครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับซึ่งซึ่งการที่เราจะเร่งรากหญ้ารากข้าวนะครับมันก็จะมีหญ้าไปด้วยนะครับทีนี้เราก็ต้อง มา จัดการกันทีหลังอีกทีว่า จะได้ ทำการแบบไหนนะครับ ลงมาทุกครั้งก็ เห็นก็ถอนครับ กับการต่อสู้ของมันในการดำนานะครับภารกิจในการลงทุ่งนาครับ ซึ่งก็จะบอกว่า ถ้าปักดำก็จะไม่ได้ยุ่งยากขนาดนี้แต่ว่าด้วยแรงด้วยกายที่มันไม่สามารถที่จะ ถอนกล้าหรือปักดำได้นะครับมันก็เลยต้องอาศัย แบบนี้นะครับ เอามา เสริมดำเสริมแล้วก็ อาจจะไม่ได้ดำเสริมเลยเหมือนข้าวเหนียวอะไรเงี้ย ก็ต้องสู้กันไปเป็นบางเรื่องบางอย่างไปนะครับ ที่เหลือก็คือ รอ เพิ่มเติมปุ๋ยดูแลเรื่องหญ้าเรื่องน้ำนะครับ หว่านไปครับในแต่ละครั้งแต่ละคราวในแต่ละวันครับตรงนี้เป็นข้าวเจ้าตรงนั้นเป็นข้าวดอข้าวเหนียวดอมั้ง พี่สาวเอามาหว่านไว้นะครับ แต่ข้าวเหนียวดอคงจะไม่มีปัญหาเลยครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับสำหรับงานข้างบนเลยถนนขึ้นไปนะครับ จัดการกันไปแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับ ในเรื่องของการจัดการ ว่าจะเป็นแบบไหนจะเป็นอย่างไรเนาะ นี่แหละครับกับการปรับปรุงเพื่อที่จะ ไม่ใช้สารเคมีให้มันเยอะแยะมากมายเกินไปนะครับเราต้องค่อยๆปรับค่อยๆปรุง ไปเรื่อยๆนะครับ คงจะมีประมาณแค่นี้นะครับกับวันนี้นะครับ ในการต่อสู้นะครับ ตอนกลางวันก็ อยู่บนบ้าน <laughs> พอสายๆหน่อยก็ลงมาดูทุ่งนาครับก็เลยถือโอกาสเอาปุ๋ยลงมาหว่านด้วยนะครับ คงจะมีแค่นี้นะครับวันนี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับ